สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์ศรีรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel ที วี Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับเที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระและชัดเจนและละเอียดดูง่ายและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง Traffic Channel ที วี Online นะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดณวัดสร้างใหม่ นะคลองเจ๊กตำบล บางบัวทองจังหวัด อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีวันนี้ก็ได้มาให้ท่านได้ชม ภาพข่าวแบบเรียลไทม์ครับเดี๋ยวไปชมเลยครับ การสร้างวัดของพระเดชพระคุณท่านโอ้โหสำเร็จและสวยและอลังการน่าเข้ามาศรัทธากราบไหว้บูชาสักการะอย่าลืมครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมครับมาง่ายครับ วัด สร้างใหม่คลองเจ๊กนะครับอำเภอบางบัวทอง ตำบลบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ครับไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสร้างใหม่คลองเจ๊ก ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มีพุทธศาสนิกชนมารวมตัวกันทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงประถมเทศนา คือเทศกันแรก ชื่อว่าธรรมจักรกัปปัตตนวสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสีในปีแรกที่ทรงตรัสรู้ และเพราะผลของการแสดงพระธรรมเทศนากันนี้เป็นเหตุให้ท่านพระโกณฑัญญะ ในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้ธรรมจักษุ หรือโสดาปัตติมรรคคือ โสดาปัตติมรรคฌาน คือฌานที่ทำให้สำเร็จเป็นโสดาบัน ดวงตาเห็นธรรม คือปัญญา รู้เห็นความจริงว่า สิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระองค์ เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พุทธศาสนิกชนรวมตัวกันนำอาหารน้ำดื่มพร้อมปัจจัยมาทำบุญอย่างมากมาย หลังจากนั้นทุกทุกท่านได้รับศีลรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตร่วมกัน จากพระภิกษุสงฆ์ และจากท่านพระอาจารย์สุนันท์กิจจาโรเจ้าอาวาสวัดสร้างใหม่คลองเจ๊ก เนื่องในวันอาสาฬหบูชา พระภิกษุสงฆ์ได้แสดงธรรมเทศนาเพื่อเป็นการโปรดญาติโยม และในวันนี้พระอาจารย์สุนันท์กิจจาโรเจ้าอาวาสได้อ่านประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเรื่องการตั้งวัดในพระพุทธศาสนาความว่า ตามที่นายประเทืองไม้เกต ได้รับอนุญาตให้สร้างวัดณบ้านคลองเจ๊กหมู่ที่แปด ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนั้น บัดนี้ผู้รับอนุญาต ได้สร้างเสนาสนะ ขึ้นสมควรเป็นที่พำนักของพระภิกษุสงฆ์และประกอบศาสนกิจแล้ว อาศัยอำนาจตามความในข้อสิบแห่งกฎกระทรวงการสร้างการตั้งการรวมการย้ายและการยุบเลิกวัด การขอรับพระราชทานวิสุงคารามสีมา และด้วยความเห็นของมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงประกาศตั้งเป็นวัดขึ้น ในพระพุทธศาสนา มีฐานะเป็นนิติบุคคลมีชื่อว่า วัดนันทาภิรตารามสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้วัดนันทาภิรตาราม สถิตสถาพรตลอดกาลนาน ประกาศณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงนามโดยนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ดังนั้นพุทธศาสนิกชน พึงจดจำว่าวัดสร้างใหม่คลองเจ๊ก เปลี่ยนเป็นวัดนันทาภิรตารามแล้ว วัดสร้างใหม่คลองเจ๊กหรือวัดนันทาภิรตารามในปัจจุบันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเคารพศรัทธาอย่างมากมาย ให้โชคให้ลาภ ให้ความสมหวังมากมายหลายท่านที่เข้ามากราบไหว้สักการะ ไปฟังเสียงของพระอาจารย์สุนันท์กิจจาโรเจ้าอาวาสวัดครับ
อ้าวอาตมาภาพก็ชื่อพระอาจารย์สุนันท์กิจจกาโรเป็นเจ้าวาด วัด นันทาภิรตารามหรือว่าคลองเจ๊กเก่า อ่าก็ได้สร้างวัดที่นี่มา สิบสามปี อ่าก็ญาติโยมมีจิตศรัทธาได้ถวายที่ดิน แล้วก็ได้ซื้อที่ดินต่อตอนนี้ก็ได้มีอยู่ประมาณ สิบสี่ไร่ กับสองงาน อ่าก็ได้ยกเป็นวัด ชื่อว่าวัดนันทาภิรตาราม ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าก็อาตมาก็ได้ปัจจุปัจจัยมา จากญาติโยมทั่วสารทิศบ้านใกล้บ้านไกลบ้านเหนือบ้านใต้ ที่มาบริจาคร่วมกันสร้างเสนาสนะต่างๆ ก็มีศาลาการประเรียนมีพระอุโบสถก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ยังมีถาวรวัตถุที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆอย่างหลายๆประการที่ญาติโยมแวะเวียนกันมากราบไหว้บูชา เป็นประจำและก็สำเร็จกับความสำเร็จที่ญาติโยมเป็นทุกข์ หรือว่า ขาด การเชื่อมั่นในตัวเองก็จะมาไหว้ หลวงพ่อโสธร องค์ใหญ่อยู่กลางบ่อ อ่าสูงเจ็ดเมตร อ่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์อยู่กลางวัดเลยและองค์ที่สองก็คือหลวงพ่อสำเร็จ อยู่ที่วิหารท่าน หลวงพ่อสำเร็จนั่นก็เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ บนบานศาลกล่าวขอพรขอโชคขอลาภย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานก็สำเร็จเพราะหลวงพ่อชอบไข่ กับพวงมาลัย อ่าอันนี้ที่อาตมาได้ แบบว่าได้รู้ได้ทราบว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือหลวงพ่อสำเร็จ แล้วก็ต่อมาอาตมาได้เดินทางไป วัดเจดีย์ ไปขอไอ้ไข่เขามาสร้างมาหล่อที่นี่ อ่าไปขออาจารย์แว่น ที่วัดเจดีย์มาหล่อตอนนั้นยุคนั้นกำลังดังกำลังเฟื่องฟูในเขตอำเภอบางบัวทองในจังหวัดนนท์มีวัด นันทาวิราตารามหรือว่าวัดคลองเจ๊กเป็นองค์แรกญาติโยมแห่กันมาเต็มวัดมาไหว้มาขอโชคขอลาภขอพรจากไอ้ไข่ เพราะว่าของเรายิงตรงจากวัดเจดีย์มาที่วัดเราท่านให้มวลสูงมวลสารมาแล้วก็มาเททองหล่อที่กลางลาน อันนี้คือรูปที่ถ่ายคู่กับอาจารย์แว่นกับอาจารย์นันอาจจะเป็นรูปนี้หรือว่ารูปทางโน้นก็มี อ่าอันนี้ของจริง เพราะว่าเราไม่ได้ว่าอุปโลกขึ้นมาทำเพื่อว่าให้ญาติโยมเข้ามาเราทำแล้วเราต้องทำเพื่อความให้ถูกต้อง อ่า ก็มีโยมได้มาเกิดโชคเกิดลาภไอ้เรื่องห้าใบสิบใบยี่สิบใบลอตเตอรี่เรามันถูกกันทุกงวดแต่รางวัลที่หนึ่งเมื่อปีหกเก้ามีถูกอยู่สิบสองล้าน แล้วก็เมื่อสามงวดที่แล้วเนี่ยมีถูกที่ท้าวเวส อีกหนึ่งใบรางวัลที่หนึ่งอาจจะถูกใบเดียวรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่สามรางวัลที่สี่เนี่ยถูกกันเยอะคนละสองใบสามใบสี่ใบแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวหรอกไม่ได้ออกข่าว ที่มีสร้างขึ้นคือพ่อปู่ศรีสุโธ อนันตนาคราชประทานพรประทานทรัพย์ ก็คือว่าไม่ได้ฝัน ไม่ได้นิมิตแต่ใจมันอยากสร้าง วันนี้ว่ามีอยู่คืนหนึ่งอาตมาก็ได้เดินออกไปที่กลางลาน พอดีเดินไปเสร็จปุ๊บก็เดินกลับ ท่านลอยมา ลอยมาเลยมีแต่หัวแล้วพ่นเป็นไฟ เป็นหัวท่านมาแล้วพ่นไฟฟู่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 เป็นดวงไฟแล้วก็ลง ปุ๊บหายไปเลยเราก็คิดว่าท่านคงมาเร่งให้เราสร้างขึ้น รุ่งขึ้นอีกสามสี่วันอาตมาก็โทรไปจ้างช่างให้มาปั้น ให้มาทำเลย เนี่ยแล้วท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากเฉพาะที่คนที่ถูกกับท่านนะที่มาเนี่ยมีญาติโยมใกล้วัดเนี่ยถูกทุกงวดแต่ว่าเขาถูกมากมั่งน้อยมั่งตามเรื่องแต่เขาแต่ฉันถามเขาบอกถูกอาจารย์ถูก นะเนี่ยมันเป็นแบบนี้เรื่องปู่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์อีกเหมือนกัน นะส่วนกฐิน กฐินสามัคคี ก็จะมาสร้างกุฏิพระสงฆ์จะซื้อที่ดินขยายวัด ก็มีคุณโยม รัชนีโคตรโยธา นะเป็นผู้มาจับจองกฐินสามัคคีที่วัดนันทาพิระตาราม นะวันที่ยี่สิบเจ็ด ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีแล้ววันที่ยี่สิบหกเขาก็จะเฉลิมฉลององค์กฐิน จะได้มีลิเก กุ้งสุทธิราชวงเทวันมาฉลององค์กฐินที่วัดนันพิระตารามหรือว่าคลองเจ๊ก ของเราก็ทุกบาททุกสตางค์ก็จะมาสร้างกุฏิพระสงฆ์ แล้วก็ซื้อที่ดินขยายวัด ญาติโยมสาธุชนถ้าได้ดูข่าวสารการกุศล ก็มาร่วมบุญกันณที่วัด นันทาพิระตารามหรือว่าวัดคลองเจ๊กของเราที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พอดีทางโบสถ์ สร้างไว้เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต ก็อีกได้หลายอย่างที่เรายังขาดก็มีเสมามีลูกนิมิต อะไรก็แล้วแต่ถ้าญาติโยมได้ ฟังเสียงอาตมาที่พูดแล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศล กับการ ฝังลูกนิมิตหรือจะเป็นบุญกฐินมันยังขาดแคลนอีกเยอะปัจจุปัจจัยนะโยมเนาะเพราะวัดเราเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ อ่าเพิ่งเกิดมาขึ้นได้มาสิบสามปีเป็นวัดใหม่จริงๆก็ยังไม่มีเสนาสนะอะไรที่ยังครบถ้วนหรอกโยม ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้มาก็ทำไป นะโยมเนาะ อ่าก็ ได้ก็ถ้าโยมได้ยินเสียงอาตมาที่พูดบอกข่าวบุญการกุศลต่างๆ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดทอดกฐินสามัคคีถ้าโยมไม่สามารถจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดนันทาพิระตารามได้ก็บริจาคทาง เลขบัญชีธนาคารกรุงเทพ สองสี่ แปด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ได้ในเลขบัญชีของอาตมาพระสุนันท์ไม้เกต อ่าถ้าโยมไม่มีโอกาสที่จะมาร่วมบุญก็โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ ของอาตมาได้เบอร์โทรศัพท์ของอาตมา ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า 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 หก อันนี้เป็นเบอร์ของอาตมาโดยตรงเลยสาธุเจริญพรญาติโยมสาธุชน ที่ได้ดูข่าวสารการกุศลให้มีความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงมีแต่คนรักไม่มีคนชังศัตรูไปพระวินาศสันติ มีโชคมีลาภมีชัยร่ำรวยทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ
ไปอัญเชิญฮะก็ปรึกษากันเนาะแล้วก็ได้ไปเจอพระอาจารย์สุนันท์ซึ่ง ประจำพรรษาอยู่ที่วัดบางกลางนะบางกรวยนะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีก็ ก็ทางเราคณะชาวบ้านก็ไปอัญเชิญท่านมานะก็ประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ พอท่านมาก็ เริ่มฮะ วางเสียเริ่มพระอุโบสถนะครับเริ่มก่อสร้างโบสถ์ก็ใช้เวลาประมาณสี่ปีนะฮะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา ครับ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยอยากจะให้แนะนำสถานที่ที่อยากจะให้ญาติโยมมา เข้าวัดนะครับมีจุดดึงดูดตรงไหนบ้างครับ
ก็ เอาจุดเด่นของเราก็มีองค์หลวงพ่อสำเร็จนะฮะหลวงพ่อสำเร็จประทานพรก็ จะเกี่ยวกับด้าน มาขอพรฮะสำเร็จโชคลาภหรือว่า พวกที่มีเคราะห์ นะฮะหรือว่าเกี่ยวกับด้าน ขอทางด้านการงานนะฮะก็สำเร็จลุล่วงครับ แล้วก็ลองลงมาแล้วก็จะมี องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณฮะหรือว่าท้าวกุเวรุราชนะซึ่งอยู่ด้านหน้านะฮะของวิหารไอ้ไข่นะครับ แล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นไอ้ไข่นะครับที่เรามาประดิษฐานไว้จากวัดเจดีย์นะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยนะก็เป็น องค์พ่อปู่นะฮะศรีสุโธอนันตนาคราชประธานพรนะครับก็ได้มาประดิษฐานแล้วก็ประมาณสามเดือนแล้วฮะซึ่งอยู่หน้ากำแพงหน้าพระอุโบสถนะครับ ครับที่เป็นจุดเด่นตอนนี้เลยนะฮะ
ครับอยากจะให้เชิญชวนญาติโยมที่ทั้งรู้จักแล้วหรือไม่รู้จักนะครับได้ให้มาทำบุญที่นี่ครับอยากจะให้เชิญเชิญหน่อยครับ
ครับก็ขอเชิญเชิญนะท่านพ่อแม่พี่น้องแล้วผู้ มีจิตศรัทธาใจบุญใจกุศลนะฮะก็ เข้ามาร่วมกันฮะ มากราบไหว้สักการะไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะฮะประธานพรหรือว่าจะเป็นท่าเทพพระราหูพระเกศฮะแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะฮะ แล้วก็องค์หลวงพ่อสำเร็จนะฮะองค์หลวงพ่อโสธรนะฮะก็บางท่านก็เคยมานะบางท่านที่ยังไม่เคยก็ขอขอกราบเรียนเชิญนะครับมาที่ วัดใหม่คลองเจ็กนะฮะซึ่งอยู่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ ตอนนี้เราก็ได้ชื่อใหม่นะเป็นวัดนันทาภิรตารามแล้วนะครับ ซึ่ง กรมพุทธนะฮะก็ตอนนี้ก็ ดำเนินเรื่องเอกสารสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครับ